สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ค่ะ เขาสิงสถิตอยู่ในราศีมังกร จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศี แต่ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงและก็แม่นยำมากกว่านะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ โคจรอยู่ในภพสุภะของท่านค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวนานไปเลยนะคะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ที่ดาวพระเสาร์อยู่ตรงจุดนี้ ในภพสุภะก็หมายความว่าภพที่ประสบความสำเร็จ ภพที่ทำอะไรแล้วก็จะทำให้มีชื่อเสียงเกียรติยศเครดิตที่ดีงามนั่นเองค่ะ หรือรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ แต่ท่านผู้ชมค่ะ ลักษณะของดาวพระเสาร์นะคะ เขาจะมีเกณฑ์การโคจรเดินแบบช้าๆนะคะ เขาไม่ได้ผลีผลามนะคะ ในหนึ่งราศีเขาใช้เวลาถึงสองปีครึ่ง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อความสำเร็จเกียรติยศชื่อเสียงของท่านเกี่ยวกับการต่างประเทศ ในเมื่อดาวพระเสาร์เขาเดินช้าใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศทำอะไรนะคะ จะประสบความสำเร็จมีเครดิตที่ดีหรือเกี่ยวกับการต่างประเทศนั้นนะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของท่าน และก็ใช้ระยะเวลายาวนาน ท่านจะต้องมีความอดทน ท่านจะต้องเหนื่อย ท่านจะต้องลำบากถึงจะได้ตรงนี้มานะคะ แต่ท่านผู้ชมนะคะก็จะต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านนะคะ วันเวลาเกิดนั้นเมื่อเอามาผูกดวงแล้วดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะ อยู่ในเรื่องอะไรของท่านแล้วก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานของดวงดาวมากน้อยเพียงใดให้คุณให้โทษท่านอย่างไรด้วยนะคะจิราก็จะขอยกตัวอย่างนะคะว่าสมมุติว่าดวงของบางท่านนะคะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะ โคจรอยู่ในภพปัตตนิภพปัตตนิก็คือภพของคนรักหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านไปมี connection นะคะ ได้ตำแหน่ง ราชาโชคและตำแหน่งจุลจักรค่ะก็แสดงว่านะคะท่านผู้ชมถ้ามีคู่ครองคนรักของท่านนะคะถ้าเขาทำงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามการงานและธุรกิจของเขาก็จะประสบความสำเร็จก็ได้รับเครดิตนะคะอันน่าเชื่อถือหรือได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรีนั่นเองหรือบางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรทำนองนี้นะคะแต่ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆก็แสดงว่าบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนั้นนะคะ อาจจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับต่างประเทศและมีความมั่นคงนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปในทำงานได้ก็จะทำให้ชีวิตของท่านมีความมั่นคงนั่นเองค่ะแต่ในตรงจุดนี้นะคะหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะท่านจะต้องมีการรอคอยนะคะไม่ใช่ปูดปาดให้ได้ดังใจไม่ได้ค่ะเพราะดาวพระเสาร์มีเกณฑ์การโคจรแบบช้าๆนะคะเขาใช้เวลาถึงสองปีครึ่งค่ะที่โคจรในหนึ่งราศีดังนั้นนะคะในเรื่องต่างๆเหล่านี้จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าผลีผลามค่ะต้องอดทนที่จะรอได้นะคะ และในตรงจุดนี้นะคะสมมุติว่าดวงของท่านนะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะอยู่ในภพการงานของท่านแน่นอนเลยนะคะ ในเมื่อดาวเสาร์มีคุณสมบัติว่าถ้าท่านจะได้ต้องได้จากการกระทำของท่านและก็ทำด้วยความอดทนนะคะต้องทุกข์ต้องเหนื่อยต้องลำบากถึงจะได้ เมื่อดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในภพสุภะเช่นนี้ท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จแต่จะต้องเหนื่อยจะต้องลำบากจะต้องทุกข์มากๆทุกข์มากๆลำบากมากๆท่านก็จะได้การงานหรือการเงินที่มากๆเช่นเดียวกันนะคะนี่คือลักษณะของดาวพระเสาร์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในการพยากรณ์ดวงชะตาราศีนะคะไม่ใช่ว่าดูแค่ดาวพระเสาร์จุดเดียวนะคะยังต้องดูดวงดาวอื่นๆประกอบด้วยนะคะในการพยากรณ์ดวงค่ะถึงจะมีความแม่นยำและก็ถูกต้องมากกว่านะคะ จากการพยากรณ์นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ